I put the new four G's on the G. I trap into
ซิก Stickman Power จุดจุดจุด วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนกันนะครับ อืม วันนี้เรามาเล่นสลินทัปปี้นะครับ ผมรู้สึกค้างมากเลยนะเพื่อน
ลูกเสือ
เราค้างมากเลยกูตายไป
แล้วมึงจะไม่บอกเลยว่าใครเป็นใครอะไอ้เหี้ย
คนเห็นหน้าอยู่นี้เป็นเพื่อนผมนะครับ ผมโจ มันมันชื่อว่านายครับไอ้นาย ไอ้หน้ากากขาวส่วนผมชื่อว่าก้าวครับ ไอ้สาวแก๊งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม นี่ทัปปี้นะครับเล่นแบบเพลงเพลงมาแล้วมาละ วันนี้
เสียงอะไร
ผี วันนี้เราจะทำการเล่นแบบวันนี้นะครับ เราจะทำกันเล่นแบบทะเลทรายนะครับ อืม ซึ่งว่าผีที่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีวัด มันมีวัดที่หนึ่งมันหัดล้างมากเลยใช่ไหมนายเพื่อน
น้ำอะไรวะ
ไม่รู้ดิ มันเป็นดอกมั้ง มันชื่อว่าคัสตาร์ดวะนายเพื่อน
น้ำน้ำนี่วัด
นี่คือวัดหรือนาย มันมีผีเหรอวะ
เออวัด ล้างเก่าแล้ว
วัดเก่าเนี่ย
ไม่มีหรอกเชื่อกูดิ มันแค่เรื่องโม้ไอ้ผีอะ
เออ ผีไม่มีอยู่จริงหรอก อยากเจอว่ะ เฮ้ย เฮ้ยนาย นายเมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่ตาฝาดใช่ไหม เมื่อกี้กูเห็นผี
ไปไหน
กูเห็นผี นายกูเห็นผี เหี้ยนายตัวมึงตัวมึง
โอ้
ตัวมึง ไอ้ผีมัน
จะตายแล้ว
ไอ้ผีร้ายทำอะไรเพื่อนกู โอ้ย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 
ตาย
เขาเนี่ยนายนายเข้าไปเลยคุณ
วิ่งไอ้เหี้ย
โจโจ
โจโจ้
เลย
อยากรู้ไหมเราอยากรู้ไหมเราเราทำไมมาที่นี่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
ไอ้นายนายไอ้นายมาตรงหน้าเว้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรนายนาย
ไม่เออไม่มีเลย
มึง ไอ้นายมึงมึงมึงหันไฟฉายมึงเข้ามาหน้าผีนะแล้วจากนั้นก็ทักทายเว้ย
ไม่บายเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไง
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไอ้เต้นแสบตาเอ้ยไม่มีคัสตาร์ด
เออ
ไอ้นาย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 ช่วยกูด้วยนายนายนายผีแม่งมาผีมา
เออ อยากรู้ว่าความสามารถคืออะไร
ไม่เหมือนตอนกูเล่นเกมผีคนเดียวนะ โจโฉ
โอ้ยมันไม่โดนอ่ะ
ไอ้ผีวาร์ปได้ปะ
มันไม่โดนอ่ะ
ค้าง
ผีวาร์ปได้ปะ
โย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 
ผีวาร์ปได้รู้จักว่าผีวาร์ปได้
อยู่ว่าได้อยู่ว่าได้เป็นไง
ผีวาร์ปได้
กูว่า
ไอ้นาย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 เดี๋ยวกูเข้าวัดป่าก่อนนะเว้ย
เออ
นายนายกูเข้าวัดป่าก่อนอันตรายวะที่เนี้ย
พอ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 
ไอ้เหี้ยสองร้อยแปดสิบ
เออเออ
โอ้ถูกนายนาย
กูไม่จ่ายแล้วมึงจะเป็น
ต้องไม่จ่ายแล้ว
เข้าเท
ใช่ไหม นายไม่เล่น
ข้าว
ถ้ามาแดกข้าวกันแล้วทุกคน
เกมกินข้าวเลยไม่ยังกูชอบเลยนายนาย
ไอสัตว์นี่กินข้าวเวลาถ่ายงานไอ้เหี้ย ขอสาบแช่งไอ้พวกที่แดกข้าวเวลาถ่ายงานเลยฮะ
เจเชส เจเชสกำลังกินข้าวแล้วเหรอเชส
แฮทอร่อยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย กินข้าวเวลาถ่ายงาน โอ้ยไอ้
วายเออ
สัตว์
ตามกัน
เฮ้ยกูจะกินซาลาเปาเว้ย อีผีร้าย เฮ้ยเฮ้ยแม่งหายตัวเอ้ยกูเห็นผีเลยนายนายมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้วมันกำลังมันมาแล้ว
<laughs> มันมาแล้วมันมาแล้วมาเสร็จลงไปเลยครับ มาเสร็จลงไปสิครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวตู ตัวตู
เฮียกว่า
ฮี
เอาไว้
เฮ้ย
มามา
เฮ้ยกลัวผีจังเลยกลัวผีจังเลย เฮ้ยนายนายนายเราไปเก็บเราไปเก็บสินบนของผีกันดีกว่าเป็นคัสตาร์ด เฮ้ยนี่ double คัสตาร์ดมาพอดีเลยเราไปเราไปเก็บหนี้สินบนผีกันดีกว่า ในข่าวว่าที่นี่มีอยู่ประมาณแสนหนึ่งว่ะ
เออเราไปเก็บ เออ
เลขโคตรสวยอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งรู้จักปะ
ของกูมีแค่สิบหกเอง
เออเรียกว่า
เฮ้ยแป๊บนึงย้ายย้ายย้ายไหมเราเราไปที่
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำแข็งแล้วนะอืมซึ่งอากาศมันหนาวมากเลยนายเพื่อน
โอเค เมื่อกี้ เดินมาจากวัดโคตรไกลแล้วเข้าภูเขาเลย
เออเขาใหญ่คือแบบว่าเดินหล่นทุกครั้งเลย
แต่แต่ไอผีโจโจ้น่าคงไม่ตามมาหรอกมั้ง
เออผีโจ้
ไอผีโจ
ผีโจ้ไม่สามารถทนหนาวได้เว้ย
ไอสัมภเวสีโจโจ้อะ
เออผีโจไม่สามารถทนหนาวได้นี่คือข่าวดีเว้ยงั้นเราไปเก็บเบบี้คัสตาร์ดดีกว่า
เรามาสร้างบ้านไอ้กิโมกันตรงนี้ไหม
ได้เอ้ยแต่กูได้ข่าวว่าที่นี่มันมีบ้านไว้นะนายเพื่อน ไม่ใช่ดี ไปเข้าถ้ำกัน
กูยังไม่เห็น
อืมนายนายอู้มีคริสตัลไอ้นายขุดดิ
อย่างนี้อย่างนี้
ขุดดิขุดดิ อุ้ยเชี่ยผี
อุ้ยเชี่ยไม่มีที่ขุดว่ะ
โอ้โหเสียดายไม่มีที่ขุด ถ้าเสียดาย
โอ้โหแร่นะ
ไม่รู้อะ
ไอ้ผีไอ้ไอ้ผีโจโจ้มันตามเรามา
ไม่รู้อะอยู่ดีมันอยู่เฮ้ยเฮ้ยตัวเลยวะเนี่ย ไอ้
แกคือใคร
ไอ้นายนายเดี๋ยวกูตะโกนเองเฮ้ยมึงเป็นใครอะ มึงเป็นใครอะ มองไม่เห็นอีกวะ
มึงใครอ่ะ
อยู่ไหน
มึงเป็นใครอะ
อยู่ไหน
โอ้ยผี
อยู่ไหนไอ้สัตว์
อยู่หลังมึงมั้งไอ้สัตว์ดูแล้วถามว่าใครไอ้มึงใคร
ใคร
ผี
มึงคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
มัน
เขาตั้งใจมึงอ่าน
ไอ้นายมาหนึ่ง
เหี้ยเขาว่ากู
ไอ้นายนายมาฟังกูนะมึงคิดได้ไงว่าว่าผีมันตัวใหญ่นี้แล้วมึงแล้วมึงก็พูดว่าเฮ้ยมึงเป็นใครอะ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้มึงชื่ออะไรอะมึงชื่ออะไรมึงชื่อว่าเมลอะ เมล
มึงชื่อว่าโค
โจโจ้ไอ้สัตว์
เหรอ
โจโจ
โจโจ้เหรอหายตามมา
โจโจ้ไอ้สัตว์
เวลามันเข้ามาแล้ว
เย้
วิ่งวิ่งวิ่งเพนเพนเพน
ไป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 
ไอ้นาย ผีตามตัว รอกูด้วย รอกูด้วยนะนะ
ผีมันเข้าทำไม่ได้หรอก เราอยู่นี่แหละ
ทำไมวะมึงจะจุกเหรอ
มันฟัง
ว่า
จะฟ้องทนายกูไอ้เหี้ย
ตามตามตามมาแล้วมึงจะปลอดภัยเพื่อน
ไม่นะนะฟังกูนะ การทักทายผีต่างหากเนี่ยแหละใช่ เขาเรียกว่าการทักทายผี
จะฟ้องทนายกูไอ้เหี้ยมึงทำให้ผีตาบอดไอ้เหี้ย
กู กูจะตายแล้วกูหนาวจะตายแล้วไอ้ผีแม่งตะโกนให้หูเจ็บแตกไปแล้วนี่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 
โอ๊ย ไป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 
โอ้ไม่ไม่โอ้โหเดินไม่ได้
โอ้โห stamina หมด
ไม่
วิ่งไม่ได้แล้วสิ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาแล้ว ตายพร้อมกัน โอเคนี่เราก็มาอยู่ในเกม ซอมบี้ วี เอส Human นะครับ คือเกมนี้ง่ายๆ คือให้คุณสร้างที่สูงเพื่อหลบซอมบี้ที่มันสามารถระเบิดตัวเองได้ งั้นเราก็ไปสร้างเลย มาหนึ่ง
แม่งก็ตายหมด
กูถืออะไรก่อนนะ กูถืออะไรก่อน
สวยละ
มาวางบล็อกเอาไว้จุดหนึ่งตรงนี้ดิ
ได้ได้ไปเอาไม่จะหมดเลย
เราต้อง ไอ้ตื้อ
ตัวเอง
เสียงไม่สะท้อน
เหี้ย
ทุกคนครับถ้าเราจบเกมนี้เราจะทำการปิดคลิปนะครับ
เสียงสะท้อนเหรอ
ใช่ ซึ่งไม่โคตรนานเลยคลิปเนี้ย โหลดโคตรนานอ่ะ
ไม่ได้เสียงสะท้อนใช่ป่ะจะได้ออกไม่ได้เสียงสะท้อนใช่ป่ะ
ไม่ ไม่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 
ไม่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 
อ๋ออ๋อ
แม่งมีเวลาสี่นาที
มาได้ยินเสียงไอ้นี่เสียงระเบิด ดาว
เสียงระเบิดทางนี้สิวะ
เจ้าของเก่ง
เจ้าของคลิปหนี
อย่าจู้เก่งอย่าจู้เก่งอย่าจู้เก่งมาเนี่ย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้จุ๊บเก่งนะพี่
ไหนวะ
หายตัว ดาวโคตรบอดเลยพวกมึงอะ
มา
ท่านผู้ชม ผมชนะแล้วครับ
ไอ้ซ่าได้ตังค์ยัง
ได้แล้วสามร้อยสามสิบกับเลเวลเพิ่ม โอเค เลย